ชะตากรรมผู้ที่คิดลองดีกับมวยไทย ไม่ได้ดีกันซักคน กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ จากประเด็นล่าสุดที่ติอาโก เตียเซียล่า ที่โดนองค์กรมวยไทยโลกแบน และทำการริบเข็มขัดแชมป์โลก โดยเตียโก้คือชาวบราซิลที่ได้เข้ามาฝึกมวยไทยที่ประเทศไทย และได้ใช้มวยไทยในการหากิน แต่เขาก็ได้หักหลังชาวไทยและประเทศไทยอย่างแรง โดยการบอกว่ากุนขแมร์คือต้นกำเนิดของมวยไทย และในตอนนี้ผลของกรรมที่เตียโก้ได้กระทำไว้กับประชาชนชาวไทย ก็ได้คืนสนองตัวเขาเป็นที่เรียบร้อย รายต่อมาคือเดฟเลอดัก ที่ได้ก่อวีรกรรมสุดหยี ดูถูกมวยไทย ด่าบัวขาว จนโดนมวยพม่าแบน โดยเมื่อปี 2564 เดฟเลอดัก แชมป์มวยพม่าชาวแคนาดา ได้โพสต์ดูหมิ่นมวยไทย พร้อมทั้งด่านายขนมต้มและบัวขาวด้วย เดฟเลอดักได้โพสต์ข้อความดังกล่าวในเพจ Facebook ของตัวเอง ในเชิงดูถูกนายขนมต้มและมวยไทย โดยกล่าวยกย่องมวยพม่าว่า เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุด พร้อมทั้งดูถูกนักมวยไทยว่า ไม่สามารถสู้มวยพม่าได้ พอเกิดเรื่องราวนี้ขึ้น ฝั่งไทยเราก็ไม่ยอม จัดการส่งเรื่องไปถึงฝั่งพม่าทันที และได้รับการตอบกลับจากประธานสมาพันธ์มวยพม่า ซึ่งแสดงถึงความจริงใจในการช่วยแก้ปัญหาดังกล่าว โดยเตรียมมาตรการกำหนดบทลงโทษนักมวยฝรั่งหิวแสงรายนี้ไว้ 3 ข้อ โดยไล่ตั้งแต่ขึ้นแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศ ห้ามขึ้นชกในรายการแข่งของเลดเวยเป็นเวลา 2 ปี และถอนจากการเป็นทูตมวยเลดเวยของสมาพันธ์ และรายสุดท้ายก็คือประธานมวยลาว นายสมร ชัยสอน ที่บอกว่ามวยไทยคัดลอกมาจากกุนขแมร์ ล่าสุดถูกรัฐบาลสั่งแจ้งเหตุผลที่พูดแบบนี้แล้ว เพราะหวั่นสั่นคลอนความสัมพันธ์ระดับประเทศ และถูกนักมวยลาวและชาวลาวต่อว่าเป็นจำนวนมาก เพราะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะมาพังเพราะปากของคนคนเดียว โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นจะแบ่งออกเป็นการแสดงความคิดเห็นถึง 2 คนนะครับ โดยคนแรกจะพูดถึงประเด็นของติอาโก้ โดยความคิดเห็นแรกนะครับได้บอกว่า เลิศต้องแบบนี้ หากินกับไทยแท้ๆ แต่มาหักหลังคนไทย และก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า แล้วค่ายมวยของเขาก็ควรมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าถูกต้องตามกฎหมายขนาดไหน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถูกต้องแล้ว สมควรแล้ว เป็นกุนขแมร์ก็ไปแข่งเวทีกุนขแมร์ จะมาแข่งมวยไทยไม่ได้ สมาคมเขาไม่รับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หวังว่าเหตุการณ์เรื่องเตียโก้จนนำมาซึ่งการริบเข็มขัดแชมป์ WMO ในครั้งนี้จะเป็น case study ที่ทำให้เวทีมวยค่ายต่างๆ โปรโมเตอร์และสปอนเซอร์มวยทั้งหลาย ตระหนักและพึงระวังผลกระทบจากการนำมวยเขมรเข้ามาชกในเวทีมวยไทยมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยต่อไปจะได้ไปหากินกับเขมรแบบเต็มตัว เพราะคุณเลือกทางเดินของคุณเอง ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะคิดว่า ผมไม่น่าทำแบบนี้เลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นับจากนี้ขอให้เตียโก้โชคดีกับทางที่เลือก หวังว่าเขมรจะมอบอาชีพและชีวิตที่ดีแก่ครอบครัวของคุณ โชคดีเตียโก้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หลังจากนี้เขาคงจะเอาวิชามวยไทยที่มีอยู่ ไปสอนให้เขมรแน่นอน แล้วกลับมาอ้างว่าเป็นวิชาของเขาอีกล้านเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ก็ประกาศตัวเป็นนักมวยเขมรตั้งแต่ก่อนแข่ง แถมยังมีพฤติกรรมให้เชื่อว่าออกจากมวยไทยแล้ว คือไปบูชามงคลสวมหัวของเขมร นั่นคือการเนรคุณครูมวยไทย มันสุดๆไปแล้วสำหรับคนคนนี้ ถ้าสมาพันธ์ไม่ทำอะไรนี่สิแปลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ต่างชาติที่มาเรียนมวยไทยควรมีสัญญาด้วย ใครทำตัวแบบคนนี้ควรแบนและห้ามเปิดฝึกสอนมวยไทยให้คนอื่นด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนทรยศลืมคุณครูไม่มีทางเจริญ มันต้องได้รับผลแบบนี้ก็ถูกต้องแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมื่ออยากเป็นกุนขแมร์ เวทีนี้จัดแข่งมวยไทย กุนขแมร์มายุ่งอะไร งานนี้ก็ต้องยกเลิก ต้องเรียกร้องค่าเสียหายจากคนนี้ด้วย มาบอกว่าเป็นกุนขแมร์ทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นมวยไทย ต้องฟ้องมันทำให้วงการมวยไทยไม่เสียหาย ต่อมานะครับจะเป็นคอมเมนต์ที่พูดถึงเดฟเลอดักนักมวยชาวแคนาดา โดยคนแรกนะครับได้กล่าวว่า เมื่อไม่เคารพซึ่งกันและกัน เมื่อไม่ให้เกียรติต่อกัน ก็ไม่ควรให้มาเหยียบประเทศนี้อีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมียนมานี่สุดยอดเลย แม้อดีตจะเป็นอย่างไร แต่ปัจจุบันเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไทยยินดีเป็นเพื่อนบ้านที่ดี แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า เท่าที่ผมฟังจากนักวิชาการบรรยายเกี่ยวกับไทยรบกับพม่า เขารบกันด้วยเกียรติของกษัตริย์แบบแฟร์ๆ ไม่ลอบกัดเหมือนละแวกของเขมร แล้วก็มีคนมาตอบเพิ่มอีกนะครับว่า พม่ากับไทยยังรู้จักแพ้รู้จักชนะ แบบนี้เรียกว่าใจถึงพึ่งได้ และไม่เอาวัฒนธรรมมาเคลมกัน ซึ่งคำนี้ในอดีตไม่เคยมีมาก่อน แต่เริ่มมีมาจากประเทศทางตะวันออกของประเทศไทย จนกำเนิดกลุ่มชนชั้นทาสตามมา สบายใจเขาละประเทศเคมโบเดีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอชื่นชมเพื่อนบ้านอย่างพม่า ที่แบนนักมวยคนนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ช่วงนี้มีแต่คนจะจ้องทำลายชื่อเสียงของประเทศไทย ขอให้วิญญาณบรรพชนทั้งหลาย และพระสยามเทวาธิราช ปกปักรักษาลูกหลานและประเทศชาติให้รอดปลอดภัยด้วยเทอญ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า กรรมคือผลของการกระทำ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และเรื่องราวที่แอดนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ ก็คือชะตากรรมของกลุ่มคนที่ลิอาจลบหลู่มวยไทยของพวกเรานั่นเอง และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ